อ๋อมีหมี coala ด้วย เฮ้ยมันกัดกู อ๋อ กูเพิ่งรู้แม่งมีหมี coala ด้วย
FPS จะ
ให้มันตายยากอะ
มันไม่ยอม ตายยากกว่า
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตาย
ได้อะไรวะ
ลูกมัน
ไม่ทำไมต้องไปฆ่าพ่อแม่มันต้องฆ่าลูกด้วย เลยลูกไม่กัดอ่ะลูกหนีไม่
โอ้มันวิ่งโคตรออก
วิ่งโคตรไวเลย
ลูกวาร์ปได้
เฮ้ยช่างแม่ง
ลูกวาร์ป
เฮ้ยอยู่นี่ ต้องให้ลูกทรมาน
ลูก
มันกินอะไรวะกินปลาแน่เลย
มันกินปลาดิบเว้ย
อ้าวตีเฉยเลย ไม่กลับมาไม่เอาไม่ตีแล้ว coala น่ารัก
มันกินปลาดิบไหนมันอยู่ไหนแล้วอะ
อ้าว กูกินเฉยเลย
มันกินไหม
มันกูกินมันกินอะไรวะ
มันไม่กินปลา
ช่างแม่งไปเรามาเริ่ม survival กันดีกว่าขอคลิป
ไม่ใช่
อีกลู TP มาอ่อย
แล้วมันน่าตื่นเต้นไหมเดี๋ยว
มันน่าตื่นเต้นเนี่ยดูมีทางเข้าด้วยนี่มันบ้านของพิงกูนี่ว่ะ
แล้วข้างในมีอะไร
กูกลัวมีกับดักอ่ะไม่มีพรมด้วยนะมีเตียงด้วยเอ้ยเรามีบ้านแล้วออยเราไม่ต้องสร้างแล้วมีโต๊ะครับโอ้โคตรสวยเลยออย
จะเข้าไปยังไง
นี่ไงมันมีกับดักไหมออยเข้าไปก่อนกูกลัวเร็วออย
เข้าไปทางนี้เหรอ
กับดักอ้า
อู้ ไม่มีอันนี้ออกเอ๊ะเราไม่ต้องสร้างบ้าน
เฮ้ยผมโคตรสวยเลยเดี๋ยวกูไปขอเอาประตูมากันนะครับ
ไม่มีไฟอะเดว
นี่ไง redstone torch ก็จะได้เริ่มก็มืดแล้วเนี่ย
มีที่นอนอันเดียวทำไงดี
นอนทีละคน
ขอนอนก่อนเดี๋ยวไปตายไป
ขอฆ่าตัวตายนะไม่เอาเลย เดี๋ยวมันจะผิดกฎ
เฮ้ย
อะไร
มีเสียงคน ออกแล้วออกอีกกูแล้วเสียงเหมือน
ไม่มี
เสียงอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
เออ
ไม่เอาขอไปนอนกัน
โคตรน่ากลัวเลย
ทำไมมันรู้สึกมันน่ากลัวเลย
เออเดี๋ยวไปนอนดิ
ขอปรับเป็นตอนเช้าก่อนดีกว่าเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มคลิป มันเป็นฝันร้ายหรือเปล่ามาครับมันมีนะ <laughs> เสียงเย็ดกันนะโอ้ย รอกูด้วยมันจะยิงกูแล้วโอ้ย เดี๋ยวปรับเป็นตอนกลางคืนนะไหนออย เงียบกันเดี๋ยวเราลองฟัง
มันมาแล้วมันมา
อ๋อแล้วมึงเปิดทำไมเนี่ย อ๋อกูจะตายงั้นขอฆ่าตัวตายกันโอเค เป็นการใช้คำสั่งครั้งสุดท้าย เราจะไม่ ทำไมอีกูมันมีอะไรน่ากลัวบ่อย
มันมีคนตาย
เหรอ
กูเราเล่น
เออกูรู้สึกว่ามันแปลกๆมี redstone torch ด้วยอาจจะเป็น Herobrine
ตัดไม้อย่างนี้
กูตัดอยู่
ไปตัดตรงไหน
ที่ไหนไม่รู้
<laughs>
กูเกิดใหม่แล้วกูอยู่ไหนไม่รู้ เอ้า
ตรงนี้ที่เราเจอหมี coala
เออ
แล้วเราก็ฆ่ามันพร้อมกับลูกมัน
ไม่นะ
เราเป็นคนจริง
นี่ได้เวลาครับ
เดี๋ยวตามมาเร็วๆไปหาที่ที่อุดมสมบูรณ์กันเราคือนักเดินทางเราต้องห้ามมีที่อยู่แบบเป็นที่
นี่ออยครับอ่ะเอานี่ไป
โยนมากด Q กด Q กด F ไหม
กูกด G เดี๋ยวกูติดเสีย G เกิน อ๋อเอาสติ๊กมานี่กระต่าย กระต่ายสีขาวดำด้วยโคตรน่าเย็ด
ให้เดว <laughs> มาเน่
เฮ้ยกระต่ายมีขาวดำด้วย
เอาหายไปไหน ถ้าเจอกระต่ายตัวใหญ่เดี๋ยวฆ่าเลยนะ
ทำไม
ไม่มีอาหารกิน
อ๋อแล้วทำไมมันไม่มีสัตว์เลยวะ
เฮ้ยเจออีกนออีกแล้ว
อีกลูไอ้โง่อิกนอแม่มึงอะ
นี่ไงที่เราเจอ <laughs>
อิกนอแปลว่าไม่สนใจนะครับปล่อยมันไปละเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเก็บมา
เตียงด้วยเออทำไมเราไม่เก็บฮะ
เออเตียงอันนู้นถ้าได้มา
เฮ้ย มีทางลับออยออยมีทางลับโอ้ มีอะไรวะออยมีอะไร
<laughs> ลงไปมีกับดักเปล่าวะ
เอออ่ะ
โอ้เสียง
ไม่เคลียร์
เฮ้ยเก็บของ
อะไรวะซ้ายขวาเฮ้ยมีที่ต้มยาด้วย
ทุบไปทุบไป
อันนี้เป็นยา ทำให้อ่อนแอออย อยากโดนตีไหมเฮ้ยถ้าไม่ทุบทมนี่ไม่รู้เลยเนี่ยลองทุบนี่ไหม เดี๋ยวที่ครับ
เดี๋ยววางโต๊ะครับ
เตรียมดาบไว้เลย
เดี๋ยวจะตี
ยูซีทำอะไรได้ปะมี Rotten Flesh กับ Emerald แล้วซอมบี้
หรือว่าเราจะอยู่อีกนอสักแป๊บนึง
เออ
กูนี่ว่า
ignore กูก็คอยตามมึงนะ
<laughs>
ก็จะตีซอมบี้ตายให้ตายเถอะ ยังไงแล้วก็ขุดหินสวยๆจากตรงนี้ไปเลยดิ
บี้กับ
เออเนื้อซอมบี้36อันได้ emerald 1ค่า NPC ได้เลยวะผมไม่ได้เลยไม่เอาขอคุบหินสวยๆก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวมันมืดก่อนนะ
โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยช่วยกูเฮ้ยมันออกโอ้ย ช่วยกูหน่อยโอ้ย แม่งเยอะชิบหายเลย
แล้วของข้างล่างดิ
กูติดอะ
เดี๋ยวเอามา
ตีไม่ได้เฮ้ยมันลงไปข้างล่างแล้วข้างล่างมีอะไรวะ
เรา
เฮ้ยมันน่ากลัวไอชิบหาย
ไปด้วยด้วยด้วย
แล้วของอยู่ที่มึงนะออย
ตายแล้ว
อ๋อหนีก่อนดิ มีที่ให้หนีไหม มีที่ให้หนีไหม อ๋อยกูจะฆ่ามันให้หมดยังไงวะเนี่ยไม่น่ามาเลยเย็ดแม่ ไอ้เหี้ยกรีดใช้เหี้ยมากเฮ้ยทำฐานป้องกันอ้าวตายหมดแล้วเหรอเออเราต้องฆ่ามันให้หมด
เมื่อกี้กีสลั่นบ้านเลย
<laughs> กูว่าทุบอีกมันต้องมีอีกกูไม่ทุบแล้วมีเหล็กออย <laughs> ออยมีเหล็กออยทุบอันนี้มันจะได้ไอ้หม้อน้ำนี้กลับมาไหม
ได้
เฮ้ย คาดรอนแล้วเมื่อไหร่จะมึงจะทุบเหล็กวะเนี่ยกอยขอไม้หน่อยเราจะไม่ทีพีกันอีกแล้วครับ
ปิด
เฮ้ย ไปละโอ้แมงมุมเฮ้ยมีสัตว์ประหลาดตัวใหม่ด้วยมันเหมือนอะไรวะมันเหมือนโอ้ยเหี้ยเต็มเลย
เฮ้ยเราไป
โอ้ย หูฟังกูอ๋อ
เลือด
skeleton แบบใหม่
เลือด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลือดกูเหลือสองใครตามกูวะมึงออย
อะไรมา มึงยืนแล้วไปเพียบเลย มึงวิ่งไปไหนแล้วกูวิ่งไม่ทัน
อยู่นี่ข้างล่าง สร้างบ้านใต้ดิน <laughs> โอ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> เลย นี่โอ้ยทีพีมาเร็วเดี๋ยวมึงตามมาโอ้ยกูอยู่คนเดียวแล้วกูเหลือหรอแล้วกูเหลืออันเดียวกูกลับไปอีกกูได้ไหมเนี่ยทีพีไม่ทันมันเหมือนมีคนวิ่งตามกูตลอดอ๋อทำแล้วหมอทอชออยทอชกูจะตายแล้วเนี่ยมีอะไรกินไหมไม่เอาไม่เอาวางพรมดีกว่ามีเตียง
ทีพีมา ข้าวตีเดียวนี่มีอาหารนะมีแอปเปิลทองกินแล้วไปสู้ดีกว่า
กูมียาทำให้อ่อนแออยู่ที่มึงได้ไหมเอาจะเปิดทำเพี้ยอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีท็อตไหมเฮ้ยกูมีท็อตแป๊บนึงแต่เลือดกูมันจะอยู่นี่ไม่นั่นเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหม่เอ้ยเช้าแล้วไปได้เวลาย้ายถิ่นฐานเฮ้ย เหลือครึ่งหนึ่ง redstone torch ใช้ประโยชน์ได้
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยว
กว่าจะเช้ากูจะตายแล้วเนี่ยมีอะไรกินไหมเนื้อซอมบี้มาก็ได้
เฮ้ย ตัวมาตัวใหม่ตายตายอย่ายิงอย่ายิงกูเดี๋ยวจะโดนมัน
มีพ่อมด
ถ้าโดนมันยิงก็ตาย
<laughs> เลือดกูเหลือแค่นี้ไม่เอา <laughs> มันเป็นคลิปที่ถูกลบออกเพราะลืมเปิดใหม่ไม่กูต้องการอาหารอย่างแรกเลยตอนเนี้ยกูเดินอืดมาก
เอาแอปเปิลไป
เฮ้ยหิมะตกยังสวยอะ shader pack กูต้องตัดไม้โหซอมบี้ออกโรงอะ Enderman ออยอ๋อมีอ๋อตรงนี้มันแบ่งอากาศ ออยหลังออย <laughs> ไอ้ขี้ออย เราให้มันระเบิดน้ำดิโอ้โหเฮ้ยผมวิเศษ ผูกรักเอาไว้ <laughs> กูไม่มีที่ตัดไม้ขอคราฟก่อน
ได้เดี๋ยวพับเรือไปผมไม่ได้ใช้ไม้ห้าอันนั้น
ดู มันนั่งสองคนได้เฮ้ยสว่างแล้ว
ขอเรือมั่งดี
มันนั่งสองคนได้ไป
ขอขับมาเร็ว
ไม่ให้
เข้ามาเราขับเร็วกว่า
ไม่ มันก็ขับเร็วเหมือนกันไป
ตีตายเลย
แล้วกูไม่เคยเล่นเวอร์ชันนี้ขอขับหน่อยไปไหนดี
ตีให้ตายเลยข้างหน้า
นี่มัน MV เพลง Closer เนี่ยว่ะ Hey
เร็วไปข้างขวา
I was doing just fine before I met you. Drink too much and had sure but I'm okay.
เดี๋ยวไปซ้ายไปซ้าย
ไม่เอาทะเลทรายมันกาก
แล้วว่าทะเลทรายกะเขตที่หิมะเดี๋ยวจะเอาอะไร
ฮะ ไม่อยากได้แบบหญ้าเขียวๆอ่ะ
เดี๋ยว ขับมั่วเนี่ย
เฮ้ยชนปลาหมึกอ๋อ ปลาหมึกเต็มเลย
ไปขึ้นทะเลทรายแล้วไปเดินหากัน
I know it breaks your heart มันทะเลทรายมีหิมะวะ
เดี๋ยวมึงขับเร็วๆดิไปจอดท่าเลย
ตรงทะเลทรายตรงนั้นมันก็มีหิมะ
ไปเอาเหอะเลย
ไม่เอาไม่อยากได้หิมะ
มึงกูลง
ไม่ลงอเดี๋ยวก็จมน้ำหรอกลอยขึ้นมา
มึงให้กูขับดิมึงขับมั่วหมดเลย
ชน เฮ้ย ไม่เอา <laughs> เอาเรือดิ <laughs>
ขึ้น
ไม่เอาทะเลทรายโอ้ย มันมีหิมะ
ขับไปเรื่อยๆเราไม่ได้จะลงตรงนั้นสักหน่อย
<laughs> Hey I was doing just fine before I met you. <laughs> I drink too much and that's an issue but I'm okay. อยากตีมึงจริงเลย หน้ามันไส้ เมื่อกี้มันสวยแล้วเนี่ยกูอยากอยู่ข้ามกลางมหาสมุทร
เฮ้ยนี่เจอแล้ว
มันไม่ใช่อ้อยอ้อย
<laughs> <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงเจอทางของแม่น้ำแล้วนี่ชนปลาหมึก นี่เป็นแม่น้ำเลยโคตรสวย
เราปรับ shader ดิสวย ไม่สวยเลย
เอาได้เร็วนี่แม่น้ำเฮ้ยเจอที่ที่สวยมากเดี๋ยวเป็นเกาะ
แสงแม่งแยงตาใช่ไหม
เป็นเกาะเดี๋ยวเป็นเกาะเป็นเกาะข้างหู เหมือนฮิมาลัย
เชี่ยอะไรเนี่ย
วิเดียวทีพี
กูเห็นแล้ว
โคตรสวยมาสร้างกันตรงนี้ มารีบสร้างกันเลยขอจะที่ตัดไม้ด่วนเดี๋ยว
งั้นกูสร้างบ้านริมน้ำแล้วกัน
สร้าง ไม่ทันก็มีที่นอน
นอนโล่งๆเนี่ยนะ
<laughs> เออนอนได้
สร้างบ้านริมน้ำเดี๋ยว
เดี๋ยวครับที่นอนก่อน
นะก็จะได้สร้างบ้านแม่งจะหมดวันอีกแล้ว
ขอโต๊ะครับหน่อย
ไม่มี อะไรของมึงวะ
<laughs>
เฮ้ยกูจะตายออย ไปหาอาหารมาไป ไปทำเตาคราฟไป เฮ้ยอะไรของมึงวะ โอ้
ตก ตก
โอ้ย กูว่ากูสัญญาคนดูว่าจะไม่ใช้ คำสั่งแล้วนะ
ได้เลย บ้านเดียวยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย
อะไร ถ้ามันต้องเล่นแยกบ้านกันฮะ
บ้านเดียวเหมือนเกย์ไงเอาไป
<laughs> กูต้องนอนนอกบ้านเลย อินดี้
นอนไปนี่มันกลางคืนนี่ว่ะ
คือเหี้ยเลยตอนเย็น
เฮ้ยพูดท้องให้พูดทรายดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปขุดทองกันเลย
ให้เดวพูดไปเกย์2 วันแล้วเนี่ย
ก็ขุดทอง
ไม่ครับ
อ๋อเรามานอนด้วยกันดีกว่า
ไม่เอาเหมือนเกย์ไปไกลเลย
เดี๋ยวกู ทุบเตียงไว้ก่อน
ไปไกลเลย
ทุบเตียงแป๊บ
ปิดบ้านปิดบ้าน
ปิดไม่ได้หรอก
มาดิเดียวดาบเหล็กรออยู่
<laughs> ไม่กูจะไปนอนด้วย <laughs>
หาย มา เร็ว
อะไรกูไม่ไปก็ได้
มา มาเน่มาเน่
กูไม่ไป กูไม่ไปออยนอน
ไปละ
โอ้ นอนออย ทำไมเราไปนอนบ้านเดียวกันไม่ได้ล่ะ
เดี๋ยวนอนยัง
นอนแล้ว
ทำไมมันเช้าช้า
เอ้ากิจการมันบุกบ้านกูกูนอนไม่ได้เลย จริงๆกูจะเตรียมแผนไปนอนบ้านมึง <laughs> อ่ะกูนอนแล้วกูนอนแล้ว
เมื่อกี้ตอน ทำอะไรอยู่
ทำหลังคาเนี่ย
มันคานได้ด้วยเหรอ ไม่ครับมันคานได้ด้วยเดี๋ยว
หลังคา
<laughs>
มันเป็น
ไอเดวได้เราไม่เห็นทีพีเลยกลับไปเลยนะเดวจะกลับไปไหม
ไม่
ไอเดวเลือดจะหมดได้เดวเอาอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
เออ
ไม่เอา
เออ
ไม่
อย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
อย่างงี้ใช่ไหมเดว
ไม่ใช่
เออเออ
ไม่เอาเอ้ย ขอบคุณที่รีเซ็ตให้มาข้างนอก โดนไหม
ไอเดวจะตาย หาอาหารกันเถอะ เออเดวแล้วอาหารก่อนนี้มันหาโคตรยากเลย
บอกแล้วมันไม่อุดมสมบูรณ์
เราต้องมีการเดินหาแบบคนป่า
ที่ไหนวะ
เฮ้ยตกปลาตกปลากันตกปลา
ทำไง
ไอเดวอย่ายิงเลือดก็เหลือนิดเดียว เดี๋ยวสอนตกปลาเอาไหม
ขอวิธีคราฟตกปลาพอ <laughs> โอ้
พอ ตกปลา
ตกยังไงอะ อุ้ยโทษที
เฮ้ย เดี๋ยวมีไอ้นั่นนะเชือกสักสองอัน
ไม่มี เฮ้ย Hello off
เดว ของ
เดี๋ยว
ข้าวเหลือเอ้ยข้าวน่าจะไม่เหลือ
มันอยู่ในบ้าน
ของของเราเดว
กูสารีเซ็ตไปแล้ว
ของของบ้านเราอยู่ไหน
อยู่ที่บ้านมึงไง
เดวเอาของไปทำไม
ไม่มีกูไม่ได้เอาอะไรไปเลย
เอาไปเพียบเลย
เอาอะไรไป
เชือกก็เอาไปเร็ว
เชือกเคี้ยอะไรไม่ได้เอาไป มึงไม่มีเชือกไม่ใช่เหรอกูไม่มี ออยเอาไอ้เหี้ยเลขกู13อันออย
มันไม่ได้เอา
เลขกูหมดเลยในนั้นน่ะเอากลับมา
มันต้องมีเชือกมันต้องมีเชือก
มันไม่มีเชือกไงไอ้เหี้ยธนูมึงกูยิงให้มึงไปแล้ว
แล้วบันไดเราเกือบแพ็คหนึ่งอยู่ไหนเร็ว
ไม่รู้มันมีบันไดของกูด้วย46อัน
อันนั้นแหละของเรามา
ไม่ใช่ของกู
แล้วของเราหายไปไหนหมด
ไม่รู้อยู่ในกล่องมึงเปล่า
เนี่ยอันเนี้ยเราคราฟไปแล้วเยอะด้วย
นี่ไงออยโหไอ้โง่เอ้ยอยู่นี่ อยู่ตรงนี้ โทษแต่คนอื่น
เดี๋ยวขี้โกง
มึงจะขี้โกง
ไม่สอนตกปลาแล้ว
อะไรของมึงวะ
ตกปลาแล้ว
จะมืดอีกแล้วเนี่ย
ใช่ฮะ
ฟังดูก็จะรู้เอง
เดี๋ยว
อะไร เฮ้ย
มาจะช่วยสร้าง
เออ ดีมาก กูไม้หมด ไม้ทำไม
จะเอาไปสร้างที่ตกปลาจบด้วยการตกปลา What the fuck โยนลงน้ำ โอ้โห
แล้ว ดวงอาทิตย์โคตรใหญ่เลย
ต้องงมไปเอา
ครับสำหรับ
ครับ
<laughs> วันนี้ ก็ต้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ EP 1 แล้วก็สร้างบ้าน เบื้องต้นของเราแล้ว
เดี๋ยวเอาที่ตกปลาลงน้ำ
<laughs> ทำไมวะ เออ นะครับสำหรับเรื่อง เราสร้างบ้านช่างสวยงามอ๋อทำไมโลกมันเอียงวะหันไปข้างหลังดิ โอ้ ช่างแม่งนะครับ โอเค จบแล้ว EP 1สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตกปลาต่อแล้ว
ซ่อมลมแป๊บ